สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้บอกเลยว่าเข้มข้นกว่ากาแฟเอสเปรสโซ่สองช็อต เพราะโลกตอนนี้อุณหภูมิทางอารมณ์มันสูงปี๊ดกันแบบจริงจังมากเลยครับ ไม่ใช่แค่ข่าวไกลตัว แต่ส่งผลถึงกระเป๋าสตางค์เราโดยตรงเลย
ใช่เลยค่ะซังมินโอป้า เรื่องที่เราจะคุยวันนี้คือความขัดแย้งของสองสมรภูมิ ที่หลายฝ่ายกำลังกังวลว่ามีทีท่าจะยกระดับขึ้น ในระดับความเดือดที่เรียกได้ว่าใกล้ทะลุปรอทแล้ว ทั้งในตะวันออกกลาง และยุโรปตะวันออก ฟังดูเครียดไปเลย แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ วันนี้สาระจะช่วยเล่าให้เข้าใจง่าย ๆ ว่ามันกระทบยังไงกับเศรษฐกิจโลก และพวกเราควรระวังอะไร
แต่ก่อนจะเข้าเรื่องขอถามน้องสาระก่อนเลย สมมุติถ้าวันหนึ่งน้ำมันแพงขึ้นเพราะสงคราม น้องจะเลือกขี่จักรยานไปทำงาน หรือว่าไปนั่งวินมอเตอร์ไซค์แล้วบอกพี่วินว่าคิดราคาเป็นเงินบาทดิจิตอลแทนได้ไหม <laughs> ฮ่า
โอปป้า ถ้าพี่วินรับเป็นดิจิตอลจริง ๆ สาระก็พร้อมโอนค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเล่าให้ทุกคนเข้าใจว่าเรื่องใหญ่ ๆ เหล่านี้มันลงเอยที่ชีวิตประจำวันเราได้ยังไงกัน
มาเริ่มกันที่ตะวันออกกลางก่อนเลยครับ ตอนนี้อิสราเอลถูกจับตามองอย่างหนัก หลังจากเดินหน้าโจมตีที่กาซาจนหลายองค์กรระหว่างประเทศพูดถึงคำว่าเจโนไซด์หรือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ซึ่งข้อกล่าวหานี้แรงมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ และประเทศที่เข้ามามีบทบาทในเรื่องนี้แบบชัดๆ เลยคือกาตาร์ซึ่งปกติหลายคนจะนึกถึงแค่บอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง แต่จริงๆ แล้วกาตาร์คือนักการทูตประจำตะวันออกกลางค่ะ เพราะมักจะเข้ามาเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยความขัดแย้ง
ถูกต้องเลย และที่สำคัญกาตาร์กับสหรัฐนี่รักรักเลิกเลิกกันบ่อยมาก คือสหรัฐเหมือนพี่ใหญ่ แต่บางทีก็ไม่ค่อยพอใจที่กาตาร์เอียงไปทางกลุ่มที่ไม่ถูกใจตะวันตกนัก แต่เวลาเกิดเรื่องทีไร สหรัฐก็มักต้องหันกลับมาใช้บริการกาตาร์ตลอด
เหมือนเวลาโอปป้าโกรธใคร แต่สุดท้ายก็ต้องง้อเขา เพราะเขาเป็นคนเดียวที่รู้ password Wi-Fi ใช่ไหมคะ
<laughs> อันนี้ใกล้เคียงเลยครับ เพราะกาตาร์มีทั้งเงิน มีทั้งสายสัมพันธ์ แล้วยังเป็นเจ้าของก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ของโลกด้วย พูดง่ายๆก็คือ ถ้าโลกนี้เป็นตลาดนัด กาตาร์ก็คือร้านน้ำที่คนต่อแถวเยอะที่สุดเลยครับ
แล้วผลต่อเศรษฐกิจล่ะคะ ต้องบอกว่าถ้าความขัดแย้งบานปลาย ราคาพลังงาน โดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติและน้ำมัน มีสิทธิ์พุ่งสูง ซึ่งเราก็จะเห็นราคาน้ำมันที่ปั๊มไทยปรับขึ้นทันที
ใช่ครับ แล้วคนไทยก็จะเริ่มบ่นว่าข้าวกะเพราหมูกรอบทำไมแพงขึ้นอีกแล้ว ซึ่งจริงๆ ไม่ได้โทษร้านค้าได้อย่างเดียวหรอกครับ เพราะว่าราคาพลังงานคือหัวใจของต้นทุนการผลิตทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วราคาบะหมี่ซองรสเผ็ดนำเข้าจากบ้านโอปป้า อาจเป็นเมนูที่ได้กินแล้วหลายคนคงน้ำตาไหล เพราะนอกจากเผ็ดแล้วยังแพงไปอีก
ต่อกันที่ฝั่งยุโรปตะวันออกครับ นี่ก็ตึงไม่แพ้กัน ล่าสุดมีเหตุการณ์โดรนลุกล้ำเขตโปแลนด์ ซึ่งโปแลนด์นี่ไม่ธรรมดานะครับ แต่เป็นสมาชิกนาโต้ที่อยู่ใกล้บ้านรัสเซียที่สุดแล้ว นี่แหละครับที่ทำให้หลายคนเริ่มห่วงว่าจะบานปลายเป็นการเผชิญหน้ากับรัสเซียหรือเปล่า
โปแลนด์นี้จริงๆ ถือว่าเป็นกำแพงกันชนของยุโรปเลยนะคะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นที่นี่สหภาพยุโรปทั้งก้อนจะรู้สึกสั่นสะเทือนทันที
ใช่ครับ แล้วนาโต้ก็เพิ่งทำการซ้อมรบที่ชื่อว่า Eastern Century ซึ่งถือเป็นการแสดงพลังครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่สงครามเย็นมาเลยนะครับ แถมยังมีการพูดถึง No Fly Zone อีกนะครับ ซึ่งถ้าบังคับใช้จริง ก็เท่ากับว่าใครบินเข้ามาก็มีสิทธิ์โดนสอย
โอป้า ฟังดูเหมือนกฎสนามฟุตบอลเลยนะคะ ใครล้ำหน้าโดนเป่าฟาวล์
แต่สนามนี้ไม่ใช่บอลครับน้องสาระ สนามนี้คือยุโรปตะวันออกที่เดิมพันด้วยชีวิตคนหลายล้าน และความมั่นคงของทั้งโลกครับ
ถ้าเกิดการปะทะกันจริง ๆ ผลทางเศรษฐกิจคือ ยุโรปจะต้องเผชิญกับราคาพลังงานที่พุ่งขึ้นอีกครั้ง เหมือนตอนรัสเซียบุกยูเครนใหม่ ๆ และไทยก็จะโดนลูกหลงเรื่องต้นทุนการนำเข้า ราคาของแพงขึ้นอีก
ใช่เลยครับ แล้วอย่าลืมว่าตลาดหุ้นทั่วโลกจะสะเทือนทันทีนะครับ นักลงทุนจะหันไปหาทองคำและสินทรัพย์ปลอดภัยแบบวิ่งเข้าเซฟกันเป็นแถวเลย
ทีนี้มาดูกันว่าคนไทยอย่างเราๆต้องเตรียมตัวยังไง เรื่องแรกคือราคาน้ำมันค่ะ ถ้าขึ้นต่อเนื่อง ก็แปลว่าค่าใช้จ่ายประจำวันจะบวมขึ้นโดยอัตโนมัติ
และก็ไม่ใช่แค่ค่าน้ำมันนะครับ น้ำมันแพงเมื่อไหร่ ข้าวแกงก็แพงตาม ผมเคยเจอร้านบอกว่าข้าวกะเพรานี้แพงเพราะราคาน้ำมันโลกนะพี่ ผมนี่อึ้งเลยครับ น้องเขารู้จริง
ใช่ค่ะ และอีกเรื่องคือค่าเงินบาท ถ้าสถานการณ์โลกเสี่ยง นักลงทุนต่างชาติอาจจะถอนเงินออกจากตลาดเกิดใหม่ รวมถึงไทยด้วย ค่าเงินบาทก็จะอ่อน ทำให้การนำเข้าของแพงขึ้นไปอีก
แล้วนักลงทุนควรทำยังไงครับ
กลยุทธ์ง่ายๆเลยคือกระจายการลงทุน ถือเงินสดบางส่วน ทองคำบางส่วน และลงทุนในบริษัทที่ยังไปได้แม้เศรษฐกิจโลกผันผวน เช่น อาหาร สุขภาพ และเทคโนโลยีค่ะ
วันนี้เราคุยกันตั้งแต่กาซา โปแลนด์ ยูเครน ไปจนถึงร้านข้าวแกงหน้าปากซอย โลกมันเชื่อมโยงกันจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ และไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหน เรื่องใหญ่ระดับโลกก็ส่งผลถึงชีวิตเราเสมอ เพราะฉะนั้นการติดตามข่าวสาร เข้าใจภาพใหญ่ และวางแผนการเงินให้ยืดหยุ่น คือทางรอดที่ดีที่สุด
สุดท้ายนี้อยากฝากไว้นะครับ วันโลกอาจจะดูวุ่นวาย แต่ตราบใดที่เรายังมีกระเพราหมูกรอบกินกันอยู่ เราก็ยังมีแรงสู้ต่อไป
โอปป้าเนี่ยนะ จะปิดด้วยเรื่องกะเพราหมูกรอบจริงๆเหรอคะ เมนูโปรดเขาล่ะ
ก็จริงนี่ครับ ตอนนี้ผมเริ่มกังวลถึงราคากะเพราหมูกรอบแล้วจริง ๆ แล้วเจอกันตอนหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ